คือแบบมึงว่างเหรอที่มันควรจะเป็นประเด็นที่มันไม่ถูกต้องเรื่องที่แบบว่ามี privilege ของเมืองไทยนะทำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่ ควรจะ follow up ไม่เสือก follow up เรื่องที่ควรจะฟ้องมึงไม่เสือกฟ้องแต่เรื่องที่แบบเนี่ยน้องคาดสายสะพายไทยแลนด์เป็นตัวแทนของนักกีฬาโอลิมปิกทางด้านนางงามเพื่อไปต่อสู้ให้ประเทศไทยมีความภูมิใจ มึงจะมาเอาอะไรกับเขามากนักหนาคือ point ของเอ็ดคืออยากจะบอกว่า you ควรจะให้ค่ากับ สิ่งที่มีชีวิตและก็มีความรู้สึกมากกว่า object หรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตกใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้นะคะที่เอ็ดถ่ายทำอยู่ก็เป็นวันที่น้องแอนแอนชลีสกอตแคมเมสไทยแลนด์กำลังเดินทางไปประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อไปแข่งขัน Miss Universe 2021 นะครับแต่ว่าข่าวที่ออกมาก็ดราม่าอะไรก็ไม่รู้มากมายนะครับที่แบบอีรูปที่นะเอจะสอดให้ดูนะรูปที่น้องยืนสกรีนเนาะก็เหมือนเป็นไอ้พื้นสีเขียวอะแล้วเขาแบบเหมือนประมาณว่าทีมงานก็คงเอาไปตัดเป็น เหมือนเป็นพื้นมันก็จะเป็นพื้นแบบลายธงชาติไทยซึ่ง เฮ้ยมีผู้ใหญ่เนาะทางเมืองไทยที่เป็นฝ่าย conservative ละกันเอา น้องไปฟ้องคดีอาญาซึ่งคำถามแรกเราก็คิดว่าแบบคือคนเรามันแสดงความคิดเห็นได้ ในสิ่งที่โอเคอาจจะไม่ตรง กับ บริบทของตัวเองเนาะอาจจะออกมาพูดได้ว่าแบบ แบบเนี่ยฉันไม่เห็นด้วยนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างที่บอกไปนะว่า constructive criticism อ่ะมันโอเคเสมอแต่นี่คือออกมาฟ้องคดีอาญา ซึ่ง ไปเอากฎหมายอะไรก็ไม่รู้มาแบบ มายัดคดีให้น้องอ่ะคือเราก็มองว่าแบบ first of all นะตอนนั้นเห็นข่าวนี้คือมึงไม่มีเรื่องที่จะต้องทำแล้วหรอในชีวิตมึงอ่ะคือแบบมึง
ว่างเหรอ
คนเนี้ยเอ็ดเคยไขว้มาแล้วข่าวหนึ่งนะครับที่ตอนที่พระมหาไพวันกับพระมหาสมปองอ่ะเหมือนทำคลิปออกมาที่ท่านเป็นกระแสในตอนนั้นเนาะ เขาก็คงอยากดังแหละมั้งว่างอ่ะคิดว่าว่างมากนะคือไอ้เรื่องที่ควรจะฟ้องไอ้เรื่องหลายๆเรื่องที่ควร follow up ในบ้านเราเรื่องควรจะเป็นประเด็นที่มันไม่ถูกต้องเรื่องที่แบบว่ามี privilege ของเมืองไทยนะ ตระกูลใหญ่โตไป ทำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่ ควรจะ follow up ไม่เสือก follow up เรื่องที่ควรจะฟ้องมึงไม่เสือกฟ้องแต่เรื่องที่แบบเนี่ยน้องคาดสายสะพายไทยแลนด์เป็นตัวแทนของนักกีฬาโอลิมปิกทางด้านนางงามเพื่อไปต่อสู้ให้ประเทศไทยมีความภูมิใจ มึงจะมาเอาอะไรกับเขามากนักหนาตั้งคำถามตอนแรกคือเห็นข่าวแล้วแบบว่าเสือกคือแบบมึงไม่มีอะไรทำหรือทำงานให้คุ้มกับเงินภาษีที่ประชาชนที่เก็บโหดๆจากประชาชนไปอ่ะให้มันคุ้มค่าหน่อยก่อนที่จะมาทำอะไรไร้สาระคือดูข่าวแล้วแบบมึงเพื่อ it's just an object อ่ะคือโลกมันหมุนไปมากแล้วจริงๆอ่ะคืออยากจะตั้งคำถามก่อนเลยเราไปดูคอมเมนต์ที่ใต้รูปนี้นะที่คนที่อยู่บนเฟซนะแล้วคือเราตกใจมากเลยแบบขอสาปแช่งมึงให้แบบไม่ได้ผุดไม่เกิดให้ตรงให้ตายคือเราก็แบบเฮ้ย คือ เราตั้งคำถามมาก่อนเลยนะว่า you โตมาจากสังคมแบบไหนวะตรง you ต้องแยกแยะให้ you ต้อง balance ความเป็นคนกับความเป็นไทยให้ได้ก่อนที่ you จะมา คือเราเห็นคอมเมนต์แล้วเราตกใจมากความเข้าใจของเอ็ดนะน้องแอนชิลีคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่านางก็แค่ถ่ายรูปเนี่ยและงานที่เป็นงานกราฟิกงานภาพงานอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนทำคอนเทนต์ไงเรารู้ว่าหลังจากนั้นมันมีการตัดแต่งตัดต่ออะไรหมดเลยซึ่งไปฟ้องตัวน้องคือแบบมึงสติ นิดนึงคิดนิดนึงคืออีควายไอคนฟ้องอ่ะคือปัญญาอ่อนแล้วนะ ไอคนเม้นเนี่ยทำตัวให้เป็นประชากรโลกนิดนึงคือแบบเข้าใจนะว่ารักความเป็นไทยแต่ว่า you ก็ต้องมีความเป็นคนด้วยนิดนึงคือแบบ you คอมเมนต์จนแบบว่าเอ้ยน้องเขาไม่ได้เป็นฆาตกรน้องเขาไม่ได้เป็นแบบน้องเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเสียหายน้องเขาเป็น representative of Thailand with pride with brain คือแบบเฮ้ยมึงแล้วอีตัวที่คอมเมนต์อ่ะมึงทำอะไรให้เพื่อประเทศชาติหรือเปล่าจะบอกตัวเองว่าตัวเองรักประเทศสาปแช่งน้องด่าแบบถ้อยคำหยาบๆคล้ายๆต่อหน้า สาธารณชนได้ขนาดนั้นนะคือเรางงว่าแบบเฮ้ยมันเกินไปแล้วจริงๆอ่ะคือแบบ what happened in my country เฮ้ยคือประเทศอื่นอ่ะ let's say นะเรื่องของธงโอเคเราอาจจะไม่ได้ expect ว่าโอเคประเทศไทยต้องเอาธง มาใช้ถึงขนาดแบบประเทศสหรัฐอเมริกาเยอรมนีที่เขาแบบเอาลายธงชาติมาทำบิกินี่มาทำนู่นทำนี่คือแบบโอเคเราก็เข้าใจแหละว่าคนในประเทศไทยก้าว ข้ามผ่านเรื่องอนุรักษ์นิยมไม่ได้เราโอเคนะแต่ว่า คือถึงขนาดฟ้องคดีอาญาเราว่ามันรุนแรงไปนิดนึงนะครับเอ็ดตั้งคำถามนะว่าคุณควรจะให้ค่ากับน้องซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตมีความคิดมีความรู้สึกมากกว่าธง ที่เป็นแค่สิ่งของที่เป็นแค่วัตถุที่เรา อุปมาว่าอาจจะเป็นสิ่งที่แบบโอเคสูงจะบอกว่าธงอ่ะ มันโดนเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วที่โดนเอามาเป็น วัตถุในการไล่คนไทยด้วยกันออกไปนอกประเทศต้องนานแล้วอะเข้าใจไหมว่าแบบคนไทยไม่มั่นใจกับ identity ของตัวเองหรือเปล่า คือธงมันเป็นแค่แบบมันเป็นแค่ เชิงสัญลักษณ์อะเป็นคนทำช่องเพิ่งเริ่มทำมาได้ปีหนึ่ง ทำถ้าคนที่ติดตามมานานๆที่เป็นแฟนคลับที่เห็นกันประจำเอสตอบทุกคอมเมนต์นะFC จะรู้อยู่ว่าเอสตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็คือมีการแซวมีการอะไรอะได้ เพราะว่าเราเห็นกันอยู่ว่าคนส่วนมากที่มาเมนต์น่ะจะดูได้เลยนะบางวิดีโอเอสอย่างเงี้ย คือ ยอดวิวมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่ายอดคอมเมนต์น่ะจะเยอะเสมอ เพราะว่าจะมีขาประจำอ่ะแฟนคลับที่น่ารักน่ารักจะมาเมนให้กำลังใจตลอดและเอส appreciate มากเพราะเอสตอบทุกคอมเมนต์นะบอกตั้งแต่แรก แม้ว่าช่องมันจะโตไปขนาดไหนเอสก็พยายามแม้ว่างานเอสจะยุ่งขนาดไหน ถ้าเอสมีเวลาเอสจะมาตอบตลอดนะครับเริ่มทำช่องมาจากสิ่งที่เรารักเราสนใจก็คือเรื่องกระเป๋าวิดีโอเรื่องปาร์ตี้ที่ Berlin ว่า Berlin คนที่ Berlin เขาปาร์ตี้กันยังไง แล้วก็มี ไม่ใช่แฟนคลับแน่นอน เพราะว่านางไม่เคย มาดูคลิปเอ็ดนะอาจจะเคยมาดูแต่ว่าไม่เคยมาคอมเมนต์ช่องเอ็ดมาก่อนเขาบอกว่า ทำวิดีโอประมาณเนี้ยดีกว่า เพราะว่าถ้าจะทำรีวิวเรื่องกระเป๋า ถ้า เราไม่มีกระเป๋าเยอะจริงอ่ะคนจะไม่ค่อยสนใจ คือเราอ่านแล้วเราก็แบบ first of all เราก็แบบเสือกไม่ใช่เรื่องของมึงอ่ะเอ็ดตอบเขาไปประมาณว่าช่องมาจากสิ่งที่เรารักแล้วเราสนใจ แล้วก็แฟนคลับที่เข้ามาดูเราก็มาดูในแง่ของ คนที่ใช้งานจริงที่เก็บเงินซื้อของจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจะบอกไปตลอด ก็ไม่ได้ expect ด้วยว่าจะมีคนในปีหนึ่งเนี่ยจะมียอด follower ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ และเอ็ดก็แฮปปี้และ appreciate มากแล้วก็เห็นต่างนะว่าคอนเทนต์ที่เราทำทุกคอนเทนต์เป็นสิ่งที่เราอินเพราะไม่งั้นเราจะไม่อินทำไม มันมีคนหลายคนมากเว้ยที่แบบว่าเขาดีเขาเด่นเขาแบบเลิศเขามีเยอะกว่าเอ็ดอะในโลกเนี้ยมันมีมาก คือถ้าเราเอาตัวเองอะไปนั่งเปรียบเทียบกับคนอื่น ชีวิตนี้มึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้ว เอาจริงคือเราก็เลยงงว่า ถ้าเป็นเรานะ เราจะไม่เม้นอย่างเงี้ย คือมารยาทนิดนึงอะถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำเราก็เลยบอกว่าเออ first of all you mind your own business นะ you เยอะของคุณ เยอะของนายกเยอะของนายคอ เยอะของนายขอ มันไม่เท่ากัน แต่เราทำเราก็แบบ กูสะดวกแบบเนี้ย กูมีความสุขแบบเนี้ย เออ เสือก FC ตลอดว่าเอ็ดอะ open สำหรับ constructive critic นะครับ ก็คือเป็นการติเพื่ออเนี่ย ตอนแรกเริ่มทำช่องแรก ๆ นะ เสียงไม่ดี ไม่ไม่ดี กล้องหมุนวนเพื่อนติมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการติเพื่อก่อให้เกิดการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเอ็ดโอเคมากเอ็ดชอบมาก แล้วก็แซวมาได้อะไรได้ว่ามันต้องมี balance นิดนึงว่าแบบคือเราก็เป็นคนอะเราก็มีความรู้สึก treat somebody else just like the way we want to be treated คือเหมือนถึงว่าให้ปฏิบัติกับคนอื่นเหมือนที่เราคาดหวังให้คนอื่นอะจะปฏิบัติกับตัวเองนิดนึงบางคอมเมนต์คือแบบ ไอคอมเมนต์เนี้ยมึงไม่ต้องเขียนมาที่บอกว่าเออจะเลิกติดตามนะถ้าสมมุติว่าเรา เกิดบางทีเราพูดประเด็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรที่เป็น hot topic อะไรเงี้ยก็จะมีอีพวกที่เม้นมาบอกว่าเลิกติดตามเพราะคลิปนี้มึงไปเลยมึงไม่ต้องบอกขออนุญาตไม่ต้องแจ้งไม่ต้องอะไรไปเลยคือช่องที่เราทำอ่ะ แม้ว่ามันจะเป็น Public นะแต่ให้ you แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเคารพใน privacy ของเรานิดนึงสิ่งที่แตกต่างมันทำให้โลกนี้สวยงามมันก็น่าอยู่ขึ้นเม้นหยาบคายเม้นเรื่องด่าเรื่อง outside appearance เรื่องแบบเรื่องเขาเรียกว่าอะไรวะเรื่องรูปร่างหน้าตาเหล่เรื่องโหนกสูงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมึงพักคือปี 2021 แล้วถ้ายังมาเมนเรื่องนี้อยู่อ่ะ จะบอกว่า you เป็นมนุษย์ที่ไม่มีความเจริญเลยอ่ะคือมัน primitive มากมันเป็นยุคหินแน่อีดอกว่าแหละเรื่องกาลเทศะการเข้าสังคม บางที โดนสอนมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าบางคนมันก็เรียนรู้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือเราอันนี้เราก็เข้าใจว่าโอเคแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็อยากจะให้คิด เยอะๆก่อนที่จะคอมเมนต์ละกันว่าแบบมันอาจ จะไป lead ไปถึงแบบ misunderstanding และอาจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีก็ได้นะเข้ามาดูเราก็ดีใจเข้ามาติเราก็ดีใจเข้ามาชมเราก็ยิ่งดีใจแต่ว่าถ้าอยู่ต่อหน้ากันเนี่ยยูจะกล้าพูดกับเราแบบนี้หรือเปล่าและคือเขาบอกว่าถ้าไม่มีเยอะจริงอาจจะไม่ได้สนใจเราดูเราเป็นคนชอบดูวิดีโอพวกแบบโชว์ของพวก unbox พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไปดูคอนเทนต์นี้เพราะว่าคนเขาเอาของมาอวดนะแต่ว่าคือเหมือนเป็นของที่แบบอุ้ยตายละเราเคยคิดเหมือนกันนะวันหนึ่งว่าเอ้ยถ้าเรารวยขนาดแบบเป็นมหาเศรษฐีแบบหมื่นล้าน let's say แล้วเราแบบสามารถเดินไปแล้วเราชี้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 ทุกอย่างในร้านได้อะ คิดว่า เราจะมีความสุขหรือเปล่า เราคิดว่าเราคงไม่มีความสุขเท่าอาจจะมีความสุขมากกว่าตอนนี้หรืออาจจะมีความสุขมากกว่าน้อยกว่าตอนนี้ก็ได้แต่เรารู้สึกว่างั้น สิ่งของแต่ละชิ้นที่เราได้มาง่ายๆโดยการชี้นิ้วอ่ะมันไม่มีความหมายเลยกระเป๋าทุกใบของเอดา คือทุกใบมันมี story หมดอ่ะมันมี story ให้เรา remember หมดว่าโอเคกระเป๋าใบนั้นอ่ะได้มาจากโอเคเป็นวันเกิดนะกระเป๋าสิ่งของใบนี้เป็นสิ่งของที่โอเคเราทำงาน7วันต่ออาทิตย์เพื่อจะไปซื้อของอันนี้เราเก็บมานานมากเลยอย่าง Birkin 40ใบแรกเนี้ยเรา dedicate ชีวิตในการทำงานมากเพราะเราอยากได้มันมาก แต่ว่า คือมันไม่ใช่แค่เป็นกระเป๋าอะแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการแบบ Working hard แล้วก็ dedicate myself to work อะ to be able to afford one bag อะมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะเว้ย เพราะว่าคนจะบอกว่ามีเงินไม่ได้ต้องโง่ด้วย <laughs> อย่าพูดกันนะ เพราะว่าจะบอกว่าช่วงโควิด ที่ล็อกดาวน์ที่เราหารายได้ไม่ได้อะสินค้า luxury อะทำให้เราส่งเงินกลับบ้านได้ทุกเดือน โดยไม่skip แม้แต่เดือนเราส่งเงินกลับบ้านตลอดนะคะ เราคิดว่าเรา happy เรามีเยอะเยอะเกินด้วยซ้ำเยอะเกินกว่าความจำเป็นของเราไปมาก ๆ เลยอะแต่ว่าซึ่งก็มีคนที่ดูแต่โอเค ความเห็นมันต่างกันได้ถ้ามีไม่เยอะมันจะดูไม่น่าสนใจคือแบบ ไม่จริงนะวิดีโอ Hermès ของฉันคนดูเป็นแสนวิดีโอชาแนลของฉันคนดูเป็นแสน ไปแหกตาดูนิดนึงว่า engagement ของวิดีโอฉันอะขนาดไหนนะจ๊ะ อีดอกแล้วค่อยมาคอมเมนต์นั่นแหละ สุดท้ายเรื่องน้องแอนชิลีนะ เราไปดูสัมภาษณ์รายการคุยแซบโชว์คำถาม ไม่คิดว่าเป็นคำถามจัดฉาก คิดว่าน้องตอบได้เลิศมาก โจไบเดนมอบตำแหน่งให้นาง เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ชั่วโมงกว่า นางจะทำอะไร คือจริงๆ ชั่วโมงหนึ่งอะมึงจะทำอะไรวะจูจะเปลี่ยนแปลงอะไร คือมันทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่น้องตอบฉลาดมาก น้องก็บอก just listen, listen to what people want คือมัน reflect คำตอบน้องอะไปถึงรัฐบาลไทยเลยว่ามึงต้องฟังนะว่าคนอะอยากได้อะไรอีดอกทอง เข้าใจปะเออ นั่นแหละ Life is already difficult, don't make it even more difficult นะ คือแบบ relax อะกับคือ chill chill หน่อยอีดอก เออเนาะก็เออใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ bye
ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ